สบายเนาะ ลุงก็สิเอาเส้นลงพี่น้อง สบายดีมาพ้อกับบ่าวน้อยสาวรุ่งมื้อนี้สาวรุ่งสิมาเฮ็ดก๋วยเตี๋ยวเส้นเล็กกินพี่น้อง เบิ่งคลิปอย่าอย่าลืมกดติดตามบ่าวน้อยสาวรุ่งนี่เด้อเพื่อบ่พลาดคลิปต่อไปเนาะก๋วยเตี๋ยวเส้นเล็กพี่น้อง เส้นมันแข็งสาวรุ่งก็ไปแช่น้ำลูกชิ้น ลูกชิ้นหมู เนื้อกับเนื้อหมูพี่น้องผักเขาก็มีต้นหอมกับขึ้นช่ายสลุงใส่เป็นอันนั้นได้พี่น้องนี่สลุงใส่เบิงใส่เป็นน้ำก๋วยเตี๋ยวสำเร็จรูป แบบเราต้มน้ำแล้วเอาเส้นเอาอย่างลงเลยเนาะพี่น้องเนาะก๋วยเตี๋ยวน้ำเป็นสำเร็จรูปเลยสำบายแล้วอยู่นี่เนาะพี่น้องเนาะผักเขาก็มีอย่างแน่ มีหอมลาบ สลัด ถั่ว โหระพา พริก กะปิ ผักกับผักแกมเฮาเนาะ เต็มที่เลยพี่น้องมาเบิดสวนเลย มามามากินนะก๋วยเตี๋ยวน้ำสะลุงสิเฮ็ดก๋วยเตี๋ยวกิน ไปข้างหม้อกันเลยพี่น้อง ข้างหม้อพี่น้องสิเอาน้ำก๋วยน้ำก๋วยเตี๋ยวนี่ลงอุ้ยเข้มข้นดีขนาดพี่น้องคักคักคักเข้มข้นดีขนาดเลยสลุงก็สิต้มน้ำให้มันเดือดแล้วเอาเส้นลงเนาะบ่แซ่บบ่นัวจังไหนเฮาค่อยมาปรุงกันทีหลังเนาะพี่น้อง ต้มน้ำมันร้อนสิเอาเส้นลงแล้วก็สิเอาซีนเอาลูกซีนลงง่ายๆสบายเนาะลุงก็สิเอาเส้นลงพี่น้องใส่มือเด้อเป็นตาแซ่บบ่พี่น้องน้ำมันเข้มข้นขนาดเลยสลุงกับหัวก็ซื้อมาต้มนี่แหละเห็นเป็นตาแซ่บแบบง่ายๆสบายก็เลยลองซื้อมาต้มเบิ่งสิเอาเนื้อลงก่อนเนื้อหมูลงก่อน น้ำมันห่อหนึ่งวนต้มได้สองเทื่อที่พี่น้อง ถุงใหญ่ บักได้หลายเลยน้ำ บ่ได้ใส่เนื้อใส่เป็นหมูพี่น้อง เดี๋ยวลูกชิ้นกับเนื้อสุกก่อนจะลุงสิซีมเบิ่ง แล้วค่อยปรุงกันทีหลังเนาะ หอมหอมพี่น้อง มีเสียงรบกวนก็ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้อง นี่ซีมเบิ่งก่อนพี่น้อง ลูกชิ้นกับเนื้อสุกแล้ว อืมคักคักคักพี่น้องแซ่บแซ่บ คักคัก มักรสชาติใดปรุงได้เลย เดี๋ยวจะลุงสิตักใส่ถ้วยมาเบิ่งนำกันเนาะ จะลุงกระตักใส่ถ้วยเรียบร้อยแล้วพี่น้อง น้ำเข้มข้นขนาดพี่น้อง จะลุงบ่ได้ใส่เบิดถุงเลยป่นน้ำล่าพร้อม มันเข้มข้นแต่แซ่บใส่ผักพี่น้อง กินก๋วยเตี๋ยวน้ำตก ลูกชิ้นหมูกันเด้อพี่น้อง ใส่ต้นหอมกับขึ้นช่าย เป็นตาแซ่บบ่พี่น้อง น้ำอุ้ยเข้มข้นเป็นตาแซ่บขนาด มักรสชาติใดกระปรุงได้เลยพี่น้อง ผู้ใดมักรสชาติใดเป็นตาแซ่บบ่พี่น้อง ลูกชิ้น เป็นตาแซ่บตาแซ่บเนาะ ขอบใจเนาะที่เข้ามาเบิ่งมาชมบ่าวน้อยสาวรุ่งมาเป็นกำลังใจให้ขอบใจเบิดทุกคนมื้อนี้มาเฮ็ดอาหารง่ายๆกับสาวรุ่งเนาะ เอาไว้พ้อกันคลิปหน้าบ๊ายบาย ขอบใจขอบคุณค่ะ